เห็นบอกเป็นเบาหวาน
เป็นเยอะด้วย
เป็นเยอะ
เยอะ
สูงเท่าไหร่ฮะ
สามร้อย
เบาหวานสามร้อยนะฮะซึ่งปกติจะอยู่ที่ไม่เกินเท่าไหร่ครับอาจารย์อำไพครับ
ก็ไม่ควรจะเกินร้อยสามสิบนะคะ
ไม่เกินร้อยสามสิบนี่ ทุกเพศทุกวัย ทุกระดับน้ำหนัก
เอ่อผู้หญิงอาจจะต้องต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง
ร้อย
อืม
ประมาณอ่าประมาณร้อยยี่สิบร้อย
ยี่สิบ
อ่า
สิบร้อยยี่สิบประมาณ
ซึ่งเรื่องเบาหวานเนี่ยผมบอกเลยนะครับเป็นเรื่องที่คนไทย ร้อยละเก้าสิบเนี่ย <laughs> เฉียดมากเฉียดที่จะต้องเป็นมากๆเพราะว่าบ้านเราเนี่ย น้ำหวานก็หวานกว่าคนอื่นอาหารก็มีแต่แป้งมีคาร์โบไฮเดรตสูงกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นฟังให้ดีตอนนั้นพี่สมบูรณ์เองเป็น สามร้อย
สามร้อย
เกิดจากอะไรครับตอนที่ไปเช็คครั้งแรก
เกิดจากอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้พอเช็คครั้งแรก ตอนนั้นอายุแค่สามสิบฝ่าเอง
ครับ
เจอแล้วอ่ะ
มีมันมีอาการอะไรถึงไปเช็คแล้วเจอฮะ
คิดว่าแม่เป็นแล้วก็เลยลองลองลองเช็คดู
อ๋อก็ไปตรวจสุขภาพ
อ่าตรวจสุขภาพ
ให้คุณหมอตรวจน้ำตาลดูในเลือดว่าน้ำตาลสูงเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังตอนนั้นมีอาการยังฮะยังไม่มีอาการ
ไม่มีไม่มี
ไม่อ่อนเพลีย
ไม่อะไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลยแต่รู้ว่าคุณแม่เป็นกำเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
คุณแม่เป็น ใช่
เสร็จแล้วหมอบอกว่า ให้ทานยา
อืม
แต่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นไรไม่มีอาการอะไรเลย
แล้วดีขึ้นไหมพอทานยาคุณหมอ
มันก็ดีขึ้นแต่เบาหวานมันก็ยังมีอยู่อะเพราะมันเป็นอะ เพราะเราเป็นคนกินเก่งนี่มากเห็นว่าอ้วนเนี่ย
น้ำตาลคือไม่ลด
<laughs> เออน้ำตาลก็สม่ำเสมอ
พี่ไม่อ้วนพี่อย่าไปคิดว่าอ้วนสิเขาเรียกว่าอวบระยะสุดท้าย
หมอหมอจะบอกว่าหมอจะบอกว่า เก่งเนาะมีอะไรเยอะหมดเลยในร่างกายเนี่ยเบาหวานก็เยอะความดันก็เยอะ
เออ เออ
น้ำหนักก็มาก
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรลดเลยของหมอชม
หมอชมเหรอฮะ หมอด่าฉันตรงๆดีกว่านะฮะ
<laughs> หมอดา
อย่ามาชมกันอย่างนี้เลยฮะมันเหมือนประชดเหน็บแนมนะฮะ อ้าวแล้วทำยังไงคุณสมบูรณ์ทำไงต่อ
<laughs> ก็ผ่านมาเป็นสิบปีนะก็เป็นมาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อจากร้อยเจ็ดสิบกว่าก็ตรวจมากินยามา
อ่าบาง ก็เป็นมาเป็นสิบปีอะ
แล้วไม่ขึ้นไม่ลง
ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ขึ้นไม่ลง
อ้าวมันไล่ตามลำดับขึ้นไปเรื่อยอ้าวยาก็กินแล้วไม่ไม่อยู่เหรอ
<laughs> เออ ไม่อยู่ต้องฉีด
โอ้โห
ฉีดอินซูลินเหมือนกัน
เออแล้วพฤติกรรมพี่เปลี่ยนไหม
ก็ช่วงมาได้มาได้บิม ก็เปลี่ยน
แล้วแล้วไอ้สิบปีที่ผ่านมาไม่กลัวเหรอฮะ
ตอนนั้นมันไม่มีอาการอะไรอ่ะก็อย่างอย่างที่อาจารย์บอกเนาะ
อ๋อ
ว่ามันไม่มีอาการอะไรมันก็เหมือนคนใช้ชีวิตปกติธรรมดา
ร่างกายมันก็ทนได้ อืมอืม
ก็ยังมีความสุขก็ยังบางครั้งก็ยังมีดิ้งดั้งดื่มเหล้าไปตามภาษา
เออ
คือยังยังยังทุกคนน่ะถ้าไม่เห็นลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาออกมาแล้ว
อ่าแต่เป็นเบาหวานดีนะฮะเห็นโลงศพก็ไม่หลังเพราะไม่เห็นนะ ตามันมองไม่เห็นนะฮะ
เออตาสำคัญมากอยากจะบอกคนที่เป็นเบาหวานว่า ถ้าต้องตรวจตาตลอดเวลา เพราะถ้าจอประสาทตาเสื่อมแล้วไม่มีทางรักษาหายเลย
นี่คุณหมอแนะนำมาอย่างนี้เลย
หมอแนะนำแล้วที่เกาะสีชังมีคนตาบอดถึงสี่ห้าคนแล้ว
เพราะเบาหวาน
พอเบาหวานเราคิดว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็หยอดตาตามัวก็หยอดตาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ให้อาจารย์อธิบายหลักการนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าทำไม พอเป็นเบาหวานมันไปเกี่ยวอะไรกับตา
ค่ะเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูง
ครับ
น้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันจะไปทำลาย เซลล์ได้ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หลอดเลือดเซลล์ เส้นประสาท
ครับ
อันนี้มันก็ไปทำลายเซลล์ระบบประสาทเส้นประสาทที่มาที่ตาเนี่ยค่ะ
ซึ่ง คือตามันจะเป็นอวัยวะที่อ่อนโยนหรือเปล่าฮะหรือ
เออไม่ใช่ค่ะคือมันจะไปที่เส้นเล็กๆก่อน
อ๋อ
นะมันก็จะทำลายตั้งแต่เส้นเล็กไปหาเส้นใหญ่อย่างเงี้ย
คือทำไมมันไม่ไปทำหูตึง
<laughs>
อ่าอันนี้อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางอย่างมันก็คือมันจะไปตามปลายประสาทที่จริงบริเวณถ้าหูนี่มันจะต้องเป็นที่ใบหู
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ถึงจะเป็นบริเวณปลายประสาท นอกจากที่ตาแล้วมันก็
ซึ่งจริงๆตอนนั้นอาจจะเป็นใช่ไหมฮะ
ที่นอกจากที่ตาแล้วมันก็ยังทำให้เกิดการชาปลายนิ้วปลาย
ชาชา
อื
เท้าอะไรด้วยอันนี้เป็นทำลายเส้นประสาทส่วนปลายก่อน
มอืม อ่าที่เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆว่าผู้สูงอายุเนี่ยเดินเตะเดินชนอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวบางท่านรองเท้าหลุดจากเท้าเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องสูงอายุอ่ะนี่ก็เป็น
ยังไม่รู้เลย รู้สึกเหมือนหมดหวังไหม
หมดหวัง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 
ก่อนจะมาเจอบิมก่อนจะมาเจอบิมเพราะว่าคุณกินยามาเป็นสิบปี
สิบสามปีอ่ะ
สุดท้ายหมอทำเลเซอร์
อ่า
แล้วก็บอกว่า ให้กินยา
แล้วอนาคตมีล้างไตด้วยเนี่ย
โอ้โห
มันเสื่อมมันเสื่อมเสียหมดเลยร่างกายเนี่ย
คือ คือสุดท้ายแล้วยาก็เอาไม่อยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ถูกไหมฮะ
ต้องฉีดอินซูลิน
โดยปกติแล้วขั้นสุดท้ายของการรักษาเบาหวานคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ก็คือ ยานี่เขาก็จะเพิ่มทีละอย่างทีละอย่างนะฮะ
ครับ
ก็จนยากินเอาน้ำตาลไม่ลงแล้วตอนหลังก็ต้องฉีดอินซูลินนั่นแหละค่ะสุดท้ายของการรักษาก็คือการฉีดอินซูลิน
อืม มีอีมีขั้นสูงกว่านั้นไหมฮะ
ขั้นสูงกว่านั้นก็คงจะต้องไปล้างไตแล้วล่ะ
โอ้
สวดสามวันเนี่ยขั้นสูงตาย
ใช่ฮะนั่นขั้นสูงเลยฮะเพราะมันจะสูงจากเราประมาณสักยี่สิบขั้นนะฮะ เออยี่สิบขั้นขึ้นไปนะฮะ
<laughs>
โอ้ตอนนั้นแสดงว่าหมดอะไรตายอยากเลยนะ
หมดหมดหมดละ
ก่อนจะมาเจอบิมผมว่าต้องได้ลองอย่างอื่นมาก่อน
ไม่ลองเลย
ทำไมอะ
บิมนี่เปิดบริสุทธิ์เลยอาหารเสริมที่
จริงเหรอเนี่ย
เป็นจริงๆเปิดสิ่งเลย
โอ้บิมนี่เปิดซิงคุณเลยเหรอฮะ ไม่ลองอย่างอื่นเหรอฮะมีใครบอกว่ากินโน่นนี่นั่นช่วยเบาหวาน
ไม่ลองเลย ไม่เคยลองเลย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เอาแล้วไม่มาเชื่อบิมอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาเป่ามนต์คาถาอะไรนะ
อื
คุณพงษ์ฤทธิ์เนี่ย
มอืมอืมอืม แสดงว่าสมพงษ์กัน
<laughs> สมพงษ์กัน
อ่าเสร็จแล้วเริ่มทาน
ตอนแรกเขาก็แนะนำไปให้ทาน ก่อนนอนสองเช้าตื่นมาก็สองเม็ด
เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
อ่าอ่า
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนฮะ
ทานตลอดเลยนะ
ถึง เออ
แต่ว่าครั้งแรกพอทานได้ ยี่สิบวันมันก็พอดีได้นัดเจาะเลือดพอดี
อืม
เออตอนนั้นน้ำตาลรู้สึกดีขึ้นคือปีที่แล้วนะอันนี้เราย้อนไปหน่อยเพราะว่าเรามาขึ้น
อืมอืม อันนี้คือปีห้าห้า
ปีห้าห้า
ประมาณประมาณสัก
มีนาเนี่ยประมาณเดือนเดือนเนี่ยมีเออ
พฤษภา ประมาณมีนาอาอ่าฮะพอทานไปได้สักเดือนหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
เดือนหนึ่ง
น้ำตาลลด
น้ำตาลลด
ลดเหลือร้อยห้าสิบเก้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อฮะ
เออ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมในชีวิต
ยังไม่เปลี่ยนดิ
ไม่หมายถึงว่าตอนนั้นพี่คุมอาหารไหม
ไม่คุ้มไม่คุ้มเลยเลยไม่ทำอะไรเลยเหมือนเดิม
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินเหมือนเดิม
ทุกสามมื้อตรงเป๊ะ
ดื่มเหมือนเดิม
เป๊ะหมด
ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมหมด
แต่มีบิมเพิ่มเข้าไป
พี่บิมเพิ่มเข้าไป
เออ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะพอครั้งแรกตรวจมาน้ำตาลลดลงเหลือร้อยห้าสิบเก้า
ก็ ร้อยห้าสิบเก้า
อืม
อืม แล้วก็อีกก็อีกอาทิตย์หนึ่งพอมันก็จะตรวจทุกเดือนอยู่แล้วน้ำตาลอ่ะ
ครับครับ
มันจะลดไปเป็นระดับระดับระดับเลยเหลือร้อยสี่สิบ
อืม
ร้อยสามสิบ
เริ่มมีความหวัง
เออเริ่มรู้สึกร่างกายเราก็ดูกระฉับกระเฉงขึ้น
อืมอืม
มีความสุขขึ้น
เริ่มเชื่อเลยไหม
เชื่อรู้สึกว่าเออ เราน่าจะเจอ อย่างที่ป้าเขาบอกนะยาวิเศษอะนะ
ไม่ถามหมอเหรอฮะ
<laughs> หมอเขาถามเราเรายังไม่กล้าบอกเลย
ทำไมอะฮะ
เดี๋ยวเขาจะหามั่วซั่วไปกินอะไร แต่ก็ชมเรานะ
อืม
ก็ชมมาอุ้ยคุณป้าสมบูรณ์ดีจังเลยเบาหวานลงไปทำอะไรมาล่ะ
อืมอืม
อืมก็กู
นี่หมอคนเดียวที่รักษาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วด้วย
ไม่ใช่หมอเขาจะเปลี่ยนสองสามปีก็เปลี่ยนทิ้งแหละ
อ๋อเขาย้ายหนีหมดเลย
เปลี่ยนมากี่ <laughs> เปลี่ยนกี่คนก็โดนว่าทุกคนน่ะ
เออเออฮะสุดท้ายคุณหมอก็ชมว่า
อืมชมชม
แล้วได้บอกไหมว่าทานอะไร
ไม่บอกเราไม่กล้าบอกไงเรากลัวเขาจะว่า กลัวเขาจะว่าไหนไปเอามาดูซิเป็นยังไงอะไร
อืม อืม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 
เออตอนนั้นเราเรารู้สึกเราไม่บอก
อ่าฮะ จนสุดท้ายเริ่มมั่นใจแล้ว
เออ มั่นใจละ
ว่าระดับน้ำตาลอยู่คงตัวที่เท่าไหร่ฮะ
ดีดีแล้วการการฉีดตอนนั้น คือตอนเนี้ยร้อยยี่สิบหรือร้อยสี่ร้อยห้าไม่ใช่ร้อยสี่ห้าสิบนะ
อืมอืม
ร้อยสี่ร้อยห้าเออ
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้า
อยู่มาประมาณหกเดือนละ
โอ้
อืมเพราะระบิม
อินซูลินก็งดแล้วสิ
คือว่าเนี่ยเพิ่มเพิ่มงดไปได้สองสองเดือน
ไม่ต้องฉีดแล้ว
ไม่ต้องฉีด
โอ้แต่ว่าระดับน้ำตาลคงที่มาหก
คงที่มาหกเดือนละ
หกเดือนแล้วอาจารย์ครับ บิมเข้าไปทำอะไรในร่างกายของพี่สมบูรณ์ครับ
ครับของคุณสมบูรณ์เนี่ยเชื่อว่ามันหนักไปทางด้านเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะ
อืม
คือการหลั่งอินซูลินเนี่ยมันน้อยลง
ครับ
น้อยเกินไป
ครับ
สาเหตุเนื่องจากตับอ่อนไอตัว beta cell ของตับอ่อนเนี่ยถูกทำลาย ถูกโจมตีด้วยสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไปสองตัว
อืม
นะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา กับ อินเตอร์เฟอรอนแกมมา
ครับ
สองตัวเนี้ยมันจะไปโจมตี beta cell ของตับอ่อน แล้วทำให้หลั่งอินซูลินน้อยลงนะครับเพราะอินซูลินน้อยลงก็ไม่พอที่จะไปเอาน้ำตาล จากเลือด ไปส่งตามส่วนต่างๆ ตามเม็ดเลือดตามเซลล์ต่างๆของร่างกาย
อืม
ในเลือดก็จะมีน้ำตาลเยอะ
ครับ
นะครับ ทีนี้พอกินแคปซูลเข้าไป ของเราชัดเจนว่า สี่ แคปซูลต่อวันเนี่ยนะ วันที่ สิบห้า มันจะมีการลดการหลั่งของสารสองตัวเนี้ย
อืม
อินเตอร์เฟอรอนแกมมาแล้วก็ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ลงเยอะมาก
อืม
ลงเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลย ถ้าหากว่าตับอ่อนจะทำงานดีขึ้น
ครับ
แล้วก็หลั่งอินซูลินมากขึ้น เพราะฉะนั้นเบาหวานก็จะเริ่มลดลง
อืม คุณหมอตรวจเลือดแล้วมีสารตกค้างไหม
ไม่มีอะ
ไม่มีอย่างอื่นผิดปกติเลยนะ
เออ
เอออันนี้ช่วยยืนยันให้กับคุณผู้ชมด้วยนะ
เออ
เดี๋ยว
อ่
ฮะ
ผมคุณต้นครับผมเสริมนิดหนึ่งเมื่อกี้เราเห็นเทปคุณกอเดนอ่ะเขาฉีดอินซูลินอยู่
า
สี่ ปีใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ สี่ แคปซูลต่อวัน เอ่อแล้วก็ค่อยๆลด พอ สี่ เดือนครบเขาหยุดฉีดอินซูลินนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้เขาควบคุมน้ำตาลโดยใช้ สาม เม็ดต่อสัปดาห์
อืม
โอ้ยสามเม็ดเนาะอืม
สามเม็ดต่ออาทิตย์ครับ
อืมอืม อืมต่อสัปดาห์ก็อยู่ได้ อ่าลองดูนะฮะพี่